Olha pra onde você foi. Esperou o pôr do anoitecer. Somente não vai acabar.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่มาชมไลฟ์ด้วยกันในวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจคนท้องก็ต้องสวย by หมอนุ่นค่ะ ก็จะมาไลฟ์ในทุกๆวันพุธนะคะ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงช่วงแรกค่ะ ขอเช็คในเรื่องของสัญญาณภาพนะคะ แล้วก็เสียงนิดนึงนะคะ สำหรับท่านที่กำลังชมไลฟ์ด้วยกันอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าได้ยินเสียงนะคะ แล้วก็เห็นภาพชัดเจนดียังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ยังไงก็รบกวนช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าหากสมมติว่าคุณแม่ท่านไหนนะคะ คิดว่าเนื้อหาในวันนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่ารู้หัวข้อกันหรือเปล่านะ ก็คือเนื้อหาในวันนี้ค่ะ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าคลอดนะคะ ว่านะคะเราควรที่จะเลือกวันดีนะคะ หรือเรารอเจ็บครรภ์คลอดดีเราก็ค่อยผ่านะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นเรียกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่คุณแม่หลายๆท่านนะคะกำลังสงสัยหรือว่าอยากจะได้คำตอบนะคะสำหรับตัวเราเองอยู่ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ยังไงนะคะก็ฝากกดแชร์ในส่วนของไลฟ์ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเห็นมีคุณแม่หลายท่านเลยนะคะกำลังรอที่จะมาฟังคำตอบพร้อมกันในไลฟ์วันนี้นะคะ แต่ว่าการเรียกว่าการมองเห็นนะคะของ Facebook ของเรานะคะ ช่วงหลังมันก็จะค่อนข้าง drop ลง อันนี้ก็เป็นเรื่องของอัลกอริทึมทาง Facebook นะคะ แต่ยังไงถ้าหากว่าพวกเรานะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็จะช่วยเปิดการมองเห็น แล้วก็ทำให้คุณแม่ท่านอื่นๆนะคะ ที่กำลังสนใจที่อยากจะมาฟังไลฟ์หรือมาพูดคุยกับหมอในช่วงไลฟ์ค่ะ ได้มีโอกาสรับการแจ้งเตือน แล้วก็จะได้มารับชมนะคะ ความรู้พร้อมๆกันไปในวันนี้นะคะ แล้วก็ยังไงค่ะ ท่านไหนเข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเห็นคอมเมนต์ทาง YouTube นะคะ แล้วก็ทาง Facebook เข้ามาแล้วบ้างนะคะ ก็สวัสดีคุณวชิรานะคะ แล้วก็สวัสดีคุณอุทัยทาง YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีน้องจิ๊บค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บอกภาพและเสียงชัดเจนทั้งสองช่องทางเลยนะคะ สวัสดีคุณคุณคุณกัลยานะคะ คุณ เพชรน้อยด้วยนะคะ ทั้งสี่ท่านเลยนะคะ ที่เรียกว่าให้คอมเมนต์เข้ามานะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ที่ส่งเข้ามาในไลฟ์ในวันนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าในส่วนของ วันนี้นะคะ ท่านที่กำลังชมไลฟ์ด้วยกันอยู่ค่ะ ไม่แน่ใจว่ามีท่านไหนนะคะ มี plan ว่าจะต้องผ่าตัดคลอดอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ซึ่งสำหรับคุณแม่นะคะ ที่มี plan ว่าจะผ่าตัดคลอดอยู่แล้วก็คือในกรณีไหนบ้างนะคะ อย่างเช่น กรณีที่คุณแม่เคยผ่าตัดคลอดมาก่อนในครรภ์ที่แล้วนะคะ ยังไงท้องนี้ค่ะ เราต้องผ่าตัดคลอดอยู่แล้วนะคะ หรือคุณแม่ท่านไหนนะคะ ไม่เคยคลอดมาก่อนก็ตาม แต่ว่ามีความตั้งใจว่าเรานะคะ อยากจะผ่าตัดคลอดนะคะ แล้วมีการพูดคุยกับคุณหมอไว้อยู่แล้วว่าเราจะผ่าตัดคลอดนะคะ ก็สามารถที่จะ เรียกว่ารับความรู้ในวันนี้ในไปช่วยในเรื่องของการตัดสินใจได้เช่นเดียวกันนะคะก็ถ้าหากว่าตอนนี้ค่ะพร้อมแล้วสำหรับการรับชมรับฟังกันเดี๋ยวจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยก็แล้วกันนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะสวัสดีคุณอมรรัตน์แล้วก็คุณณภัทรด้วยนะคะคุณณภัทรบอกว่ามาจากเกาหลีเลยสวัสดีอันยองอาเซโยนะคะใช่ไหมเอ่ยก็ยังไงนะคะตอนนี้ที่เกาหลีไม่แน่ใจว่ากี่โมงแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะคะทาง YouTube นะคะหรือแม้แต่ทาง TikTok นะคะที่มีติดตามช่องทางของหมอในทุกๆช่องทางเลยอันนี้ต้องขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้รับความรู้นะคะที่ไปช่วยคลายความสงสัยแล้วก็คลายความกังวลใจในช่วงของการตั้งครรภ์ได้ไม่มากก็น้อยก็แล้วกันนะคะคุณเพชรน้อยบอกว่าเตรียมคลอดวันที่สิบห้านี้ผ่าตัดคลอดแปลว่าเราเลือกวันแล้วถูกไหมคะเดี๋ยวยังไงเรามาฟังความรู้ในวันนี้นะคะก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วนะคะการเลือกผ่าตัดคลอดหรือการเลือกเจ็บครรภ์คลอดเนี่ยมีความแตกต่างหรือข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะคะยังไงก็ขอให้คุณแม่นะคะแล้วก็น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะแล้วก็คุณกัลยานะคะบอกว่าอาจจะต้องผ่าคลอดเพราะว่าท้องแฝด อ๋อถ้าเกิดว่าท้องแฝดส่วนใหญ่ช่วงหลังเราก็จะผ่าคลอดกันอยู่แล้วนะคะสวัสดีคุณแม่น้องสิงโตด้วยนะคะแล้วก็คุณตาลบอกว่าคุณหมอแนะนำให้ผ่าในวันที่อายุครรภ์ได้สามสิบแปดสัปดาห์กับสามวันอันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานเลยนะคะเป็นปกติเลยค่ะ โอเคค่ะคุณณภัทรบอกว่าหมอบอกว่าเด็กยังไม่กลับหัวเลยตอนนี้สามสิบห้าสัปดาห์แล้วมีโอกาสกลับไหมต้องรอติดตามอีกทีนะคะอีกหนึ่งสัปดาห์ถ้าเกิดสามสิบหกสัปดาห์ขึ้นไปเด็กยังไม่กลับหัวก็แปลว่าต้องผ่าคลอดเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะผ่าคลอดกันวันไหนเดี๋ยวลองมาฟังกันวันนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาเลยอาจจะทักทายไม่ครบนะคะสวัสดีคุณอมรวันด้วยค่ะก็สำหรับเนื้อหานะคะที่จะพูดคุยกันในวันนี้ค่ะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดคลอดนะคะโดยปกติแล้วค่ะการผ่าตัดคลอดเนี่ยแน่นอนว่าเราก็จำเป็นจะต้องมีการผ่าตัดคลอดในกรณีที่คุณแม่มีข้อบ่งชี้นะคะซึ่งถามว่าข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดคลอดมีอะไรบ้างก็อย่างที่พูดไปในตอนแรกเลยค่ะถ้าเกิดว่าท้องที่แล้วคุณแม่เคยผ่าตัดคลอดแน่นอนท้องนี้จะต้องผ่าตัดคลอดอยู่แล้วนะคะแล้วก็กรณีที่สองค่ะก็คือในกรณีที่มีภาวะรกเกาะต่ำถ้าหากว่าได้รับการวินิจฉัยว่ามีภาวะรกเกาะต่ำนะคะแน่นอนเด็กไม่สามารถคลอดเองทางช่องคลอดได้ไม่ว่าเด็กจะอยู่ในท่าไหนก็ตามเพราะว่ารกนะคะจะขวางทางคลอดถ้าหากว่าในช่วงของเอ่อเรียกว่าการการเจ็บครรภ์คลอดเนี่ยถ้าหากว่ามีการเจ็บครรภ์คลอดขึ้นมาแล้วมีการเปิดของปากมดลูกคุณแม่ก็จะเกิดในเรียกว่ามีอาการตกเลือดนะคะในช่วงระหว่างการเจ็บครรภ์คลอดซึ่งอันนี้คือเป็นอันตรายเพราะฉะนั้นค่ะในคุณแม่ที่มีประวัตินะคะเคยผ่าตัดคลอดได้ได้มีการตรวจยืนยันแล้วหรือในกรณีที่มีการตรวจยืนยันแล้วว่ามีภาวะรกเกาะต่ำแน่นอนสองกรณีนี้ต้องผ่าตัดคลอดเท่านั้น กรณีที่สามค่ะก็คือในกรณีที่เหมือนคุณภัทรเลยนะคะก็คือกรณีที่เด็กไม่กลับหัว กรณีที่เด็กไม่กลับหัวหมายความว่าเด็กเขาเอาก้นหรือเอาขาเป็นส่วนนำนะคะโดยปกตินะคะเด็กที่สามารถคลอดเองทางช่องคลอดได้ก็คือเขาจะต้องเอาหัวลงนะคะหัวลงอาจจะอยู่ในท่าหงายท่าตะแคงหรือท่าคว่ำก็ได้ถ้าหากว่าเด็กเป็นท่าหัวและไม่มีข้อบ่งชี้ในการอื่นในเรื่องของการผ่าตัดคลอดเนี่ยคุณแม่สามารถที่จะลองเจ็บท้องแล้วก็คลอดเองได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เด็กไม่ได้เอาหัวลงก็คือในกรณีที่เด็กเอาขาลงบางคนเด็กเอาขาลงเนี่ยเขาจะไม่ได้ยืนนะคะจะเป็นท่านั่งเพียงแต่ว่าส่วนที่อยู่ต่ำที่สุดจะเป็นเท้าจะเรียกว่าท่าเท้าเนี่ยก็คือเป็นเท้าแต่อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นท่าก้นท่าก้นคือเด็กจะพับขาขึ้นนะคะแล้วก็เอาก้นลงนะคะหรือบางกรณีก็คือเป็นเด็กนอนตะแคงนอนตะแคงไม่ว่าจะเป็นตะแคงแนวนี้ก็คือเป็นลักษณะขวางกับลำตัวของคุณแม่นะคะหรือกรณีที่เด็กนอนเอียงนะคะเรียกว่าเป็นท่าเอียงเนี่ยก็คือเป็นการเอียงโดยเอาส่วนที่เรียกว่าเป็นช่วงคอค่ะเป็นส่วนที่นำในการลงมาในช่องทางคลอดนะคะท่าทางที่ไม่ใช่ท่าศีรษะค่ะก็เป็นข้อบ่งชี้หนึ่งเหมือนกันที่ทำให้จะต้องผ่าตัดคลอดเพราะว่าอวัยวะส่วนอื่นๆนะคะไม่สามารถที่จะพ้นช่องทางคลอดมาได้แบบปกตินะคะต้องลองให้ให้ให้ดูน้องหมีนี้ก็ได้นะคะทารกในครรภ์ค่ะส่วนที่ใหญ่ที่สุดของเขานะคะคือส่วนที่เป็นศีรษะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นอวัยวะส่วนอื่นค่ะผ่านปากช่องคลอดลงมาก่อนที่จะเป็นศีรษะเนี่ยโอกาสที่เด็กหัวจะติดอยู่ในมดลูกมันมีโอกาสค่อนข้างสูงเพราะว่าปากมดลูกเนี่ยเปิดยังไม่สุดแต่ว่าส่วนนำไหลลงมาแล้วนะคะก็จะไปติดอันนี้คือเป็นทฤษฎีนะคะเพราะฉะนั้นคือทำให้นะคะถ้าหากว่าเราได้รับการวินิจฉัยว่าเด็กไม่ได้อยู่ในท่าหัวเราจำเป็นจะต้องมีการผ่าตัดคลอดนะคะในทุกกรณีหมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บครรภ์คลอดฉุกเฉินในอายุครรภ์เท่าไหร่ก็ตามนะคะอาจจะเป็นก่อนกำหนดหรืออะไรก็ช่างเถอะถ้าหากว่าไม่ใช่ท่าศีรษะเราก็จำเป็นจะต้องผ่าตัดคลอดและถ้าหากว่าในอายุครรภ์ที่ครบกำหนดแน่นอนเราก็ต้องมีการผ่าตัดคลอดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเช่นเดียวกันนะคะอันนี้เราก็อีกกรณีหนึ่งในปัจจุบันนี้ที่เราค่อนข้างจะเรียกว่าผ่าตัดกันซะส่วนใหญ่ก็คือกรณีที่เป็นครรภ์แฝดนะคะครรภ์แฝดถ้าเป็นในสมัยอดีตนะคะในสมัยอดีตกรณีที่เป็นครรภ์แฝดแล้วเด็กสองคนเป็นท่าหัวทั้งคู่เนี่ยเขาก็เขาก็เรียกว่ายอมรับได้ที่จะสามารถให้คุณแม่ลองเจ็บครรภ์แล้วก็คลอดคลอดได้ก็คือคลอดทางช่องคลอดได้ถ้าคลอดได้นะแต่ว่าเนื่องจากว่าค่ะในกรณีที่เป็นครรภ์แฝดเนี่ยหมอเองก็เคยเจอเหมือนกันนะคะในช่วงที่เรียกว่าเมื่อเกินสิบปีแล้วล่ะคือเกินสิบปีแล้วล่ะที่เคยทำคลอดเด็กแฝดนะคะปรากฏว่านะคะพอเด็กคนแรกคลอดคือในช่วงระหว่างการตรวจก่อนคลอดเนี่ยพบว่าเด็กสองคนเอาหัวลงแต่ว่าพอถึงวันคลอดจริงเนี่ยแน่นอนเด็กคนแรกคือคลอดได้ไม่มีปัญหา แต่เด็กแต่เด็กคนที่สองค่ะไม่ยอมคลอดก็คือติดอยู่ในมดลูกไม่ยอมไหลลงมานะคะซึ่งถ้าหากว่าเด็กอยู่ใน อยู่ในมดลูกนานจนเกินไปก็จะเริ่มมีปัญหาในเรื่องของภาวะพร่องออกซิเจนละเพราะว่าถุงน้ำคร่ำมันแตกไปแล้วจากการคลอดของเด็กคนแรกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะกรณีที่เป็นครรภ์แฝดต่อให้เป็นท่าหัวทั้งคู่นะคะหลังจากที่เด็กคนแรกคลอดเองได้มีโอกาสที่คนที่สองจะถูกเอาไปผ่าตัดคลอดได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นช่วงหลังค่ะเราก็เลยเรียกว่าส่วนใหญ่แล้วกันเราก็เลยมักจะนะคะนัดผ่าคลอดไปเลยก็คือหรือถ้าเป็นครรภ์แฝดมีอาการเจ็บครรภ์คลอดมาก็มักจะได้รับการผ่าตัดคลอดไปเลยเพื่อจะได้คลอดทางเดียวนะคะไม่ใช่คนนึงคลอดทางช่องคลอดแล้วอีกคนนึงเอาไปผ่าแบบนี้ก็จะเรียกว่าเอ่อมันมันไม่ค่อยโอเคเนาะเพราะสุดท้ายเราก็ต้องโดนผ่าอยู่ดีนะคะอันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้เบื้องต้นแล้วกันในเรื่องของการผ่าตัดคลอดนะคะแต่ถามว่ามีข้อบ่งชี้อื่นๆร่วมด้วยไหมนะคะก็อย่างเช่นกรณีที่คุณแม่มีโรคประจำตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะความดันโลหิตสูงนะคะอาจจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงหรือเป็นเบาหวานตั้งแต่ก่อนท้องอยู่แล้วหรือเป็นในช่วงในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์นะคะแล้วก็มี การพิจารณาแล้วว่านะคะการผ่าตัดคลอดอาจจะเรียกว่าได้ประโยชน์มากกว่าการเจ็บครรภ์คลอดให้คลอดเองตามธรรมชาติซึ่งตรงนี้ก็จะมีข้อดีของการนัดผ่าตัดคลอดที่ดีกว่าการที่เราจะรอเจ็บครรภ์คลอดเดี๋ยวหมอจะพูดให้ฟังในช่วงถัดไปนะคะแต่ทีนี้ค่ะหมอเชื่อว่าสิ่งหนึ่งเลยค่ะที่คุณแม่ส่วนใหญ่นะคะมีความกังวลถ้าหากว่าเราคิดว่าจะผ่าคลอดหรือเราจำเป็นจะต้องผ่าคลอดเนี่ย อืมหมอเชื่อว่านะคะส่วนใหญ่เราอยากจะเลือกวันไหม ส่วนใหญ่เราอยากจะเลือกวันไหมคะคือเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอซาวเสียงนะคะจากคุณแม่ที่กำลังชมไลฟ์ด้วยกันในตอนนี้ด้วยกันด้วยกันในตอนนี้ก็แล้วกันนะคะไม่แน่ใจว่ามีกี่ท่านนะถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนนะคะคิดว่าอยากจะเลือกวันผ่าอยากจะเลือกวันผ่า ให้เรียกว่าให้พิมพ์หนึ่งเข้ามานะคะถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนคิดว่าเราอยากจะเลือกวันคลอดเองก็คือนัดนัดวันผ่าเนี่ยให้กดหนึ่งนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนคิดว่าตัวเองจะต้องผ่าคลอดอยู่แล้วแหละแต่อยากจะรอเจ็บครรภ์นะคะอยากจะรอเจ็บครรภ์น่ะแล้วก็พอเจ็บท้องแล้วค่อยผ่าก็ให้กดเลขสองเข้ามานะคะเพราะหมออยากจะทราบเหมือนกันว่าจริงๆแล้วคุณแม่ส่วนใหญ่นะคะมีความเห็นว่ายังไงถ้าหากว่าเราจำเป็นจะต้องผ่าคลอดเนี่ยเราอยากจะเจ็บท้องก่อนไหมหรือเราอยากที่จะเลือกวันกันแน่นะคะถ้าอ่านะคะตรงนี้นิดนึงนะคะยังไงคุณแม่ลองพิมพ์คอมเมนต์เป็นคอมเมนต์เข้ามาให้หมอนิดนึงเพราะว่าหมอก็อยากจะรู้นะคะว่าส่วนใหญ่เราคิดยังไงกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะมีคุณมดน้อยนะคะแล้วก็คุณบุษราพรนะคะพิมพ์หนึ่งเข้ามาค่ะคุณสุนิตด้วยนะคะทาง Facebook นะคะพิมพ์หนึ่งกันเข้ามาหลายคนเลยคุณวชิวชิราด้วยนะคะส่วนคุณเพชรน้อยบอกว่าอยากเจ็บครรภ์ด้วยเหรออยากเจ็บท้องก่อนเนาะคุณแอนคุณตุ๊กกี้บอกว่าอยากจะเลือกวันนะคะทาง YouTube ค่ะคุณ Oppo นะคะแล้วก็คุณมิเนียมิเนียเตอร์นะคะแล้วก็คุณปุ๊กก้าคุณณภัทรค่ะกดหนึ่งกันเข้ามาทั้งสี่ท่านเลยนะคะแปลว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่นะคะจริงๆแล้วส่วนใหญ่น่าจะอยากเลือกวันมากกว่านะคะซึ่งนะคะก็น่าจะเป็นแบบนั้น <laughs> เพราะว่าถ้าเอาตามตามความเป็นจริงแล้วค่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าหากว่าเท่าที่หมอเจอกับคุณแม่นะคะที่คิดว่าจะคลอดอ่ะคุณแม่ที่คิดว่าจะผ่าตัดคลอดอยู่แล้วก็แน่นอนย่อมอยากจะมีวันที่เราอยากจะคลอดนะคะส่วนคุณแม่ที่คิดว่าที่มีข้อบ่งชี้ว่าเรานะคะจะต้องผ่าตัดคลอดอยู่แล้วเนื่องจากว่ามันเป็นการผ่าตัดคลอดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรารู้ล่วงหน้าเราก็อยากที่จะเลือกวันนะคะแน่นอนหมอเชื่อว่าส่วนใหญ่อยากจะเลือกวันแต่คุณแม่ที่เลือกที่อยากจะเจ็บท้องก่อนเนี่ยถามก็มีเหมือนกันนะคะอย่างเช่นคุณเพชรน้อยและคุณอัมพวันนะคะบอกว่าอยากจะเจ็บครรภ์ซึ่งนะคะถามว่า เหตุผลเหตุผลที่อยากเจ็บครรภ์ก่อนที่เราจะผ่าคลอดเนี่ย ไม่แน่ใจว่าคุณแม่ที่เลือกวันรู้ไหมว่าเพราะอะไร แต่ว่าหมอคิดว่าหมอน่าจะพอเดาใจคุณแม่ออกนะว่าทำไมคุณแม่ถึงอยากจะเจ็บครรภ์ก่อนนะคะ เพราะว่าอะไรคือซึ่งถ้าหมอพูดประโยคนี้ไปอ่ะหมอไม่แน่ใจว่าอาจจะทำให้คุณแม่ที่อยากเลือกวันน่ะกลัวหรือว่าทำให้เรารู้สึกกังวลในเรื่องของการเลือกวันหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่อยากจะบอกไว้นะคะเพียงแต่ว่าไม่ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากขนาดนั้นเดี๋ยวเราฟังด้วยกันไปจนจบนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกังวลกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งตกใจนะคะอันดับแรกเลยค่ะสิ่งที่หมออยากจะบอกก็คือว่ามันมีข้อเท็จจริงอยู่เรื่องหนึ่งนะคะที่ทำให้คุณแม่ที่คิดว่าตัวเองจะต้องผ่าตัดคลอดอยู่แล้วแต่อยากจะเจ็บครรภ์คลอดก่อนที่เราจะผ่าเนี่ยเหตุผลเป็นเพราะอะไรเหตุผลมันเป็นเพราะว่ามีข้อเท็จจริงอยู่เรื่องหนึ่งก็คือในกรณีที่คุณแม่ได้รับการผ่าตัดคลอดนะคะโดยที่ไม่มีอาการเจ็บครรภ์คลอดเลย กรณีผ่าตัดคลอดโดยที่ไม่มีอาการเจ็บครรภ์คลอดเลยเนี่ย ไม่ว่าจะในอายุครรภ์เท่าไหร่ก็ตามนะคะต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าก่อนกำหนดด้วยนะคือถึงเราจะผ่าตัดคลอดในอายุครรภ์ที่สามสิบแปด สามสิบเก้าหรือสี่สิบสัปดาห์ก็ตามถ้าหากว่าไม่มีอาการเจ็บครรภ์คลอดนำมาก่อน นะคะแล้วเราผ่าตัดคลอดโอกาสที่จะเกิดภาวะเด็กหายใจเร็วหลังคลอดจะพบได้สูงกว่า อ่าซึ่งถามว่าคำพูดนี้เกิดจากอะไรนะคะก็คือเกิดจากงานวิจัยที่เขามีการเก็บรวบรวมสถิติโดยการเปรียบเทียบกันระหว่างคุณแม่ที่มีอาการเจ็บครรภ์คลอดแบบคือมาคลอดคือ plan ว่าจะคลอดเองเนี่ยแหละก็คือเจ็บท้องคลอดรอคลอดมีน้ำเดินแต่สุดท้ายเนี่ยคลอดเองไม่ได้ ต้องผ่าคลอด ส่วนใหญ่เด็กกลุ่มนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของภาวะหายใจเร็วตอนแรกเกิด ไม่ค่อยมีนะคะต้องบอกว่าไม่ค่อยมีแต่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแต่ในขณะที่คุณแม่กลุ่มที่ไม่มีอาการเจ็บครรภ์คลอดเลยนะคะแต่เรานัดมาผ่าคลอดในอายุครรภ์ที่เหมาะสมนะคะซึ่งอายุครรภ์ที่เหมาะสมสำหรับการผ่าตัดคลอดเนี่ยสำหรับการนัดผ่าตัดคลอดนะคะในปัจจุบันนะคะเรายอมรับอยู่ที่สามสิบแปดสัปดาห์นะคะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นตัวเลขที่มีงานวิจัยเหมือนกันว่าการผ่าตัดคลอดในกรณีที่ไม่เจ็บครรภ์เนี่ยในอายุครรภ์ตั้งแต่ประมาณสามสิบแปดสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่เด็กจะหายใจเร็วเนี่ยมีน้อยกว่าอายุครรภ์ที่น้อยกว่าสามสิบแปดสัปดาห์นะคะเขามีตัวเลขคัดพอยต์อยู่ที่สามสิบแปดแต่ทีนี้ถามว่า ต่อให้อายุครรภ์สามสิบแปดแล้วเนี่ยเมื่อสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ ไม่ว่าจะสามสิบแปด สามสิบเก้าหรือสี่สิบสัปดาห์ก็ตามนะคะในกรณีที่ผ่าตัดคลอดโดยไม่เจ็บครรภ์เนี่ยโอกาสที่จะเกิดภาวะหายใจเร็วหลังคลอดคือมันพอๆกัน หมายความว่าเราจะผ่าที่สามสิบแปดสัปดาห์หรือผ่าที่สามสิบเก้าสัปดาห์หรือจะรอสี่สิบสัปดาห์แล้วผ่าเนี่ยสุดท้ายแล้วโอกาสในการที่เด็กจะหายใจเร็วก็มีพอๆกันเพียงแต่ว่าโอกาสในการเกิดภาวะหายใจเร็วในเด็กกลุ่มที่ไม่เจ็บครรภ์เนี่ยพบบ่อยกว่าเด็กที่เจ็บครรภ์ แต่ทีนี้คำว่าเจ็บครรภ์คลอดแล้วผ่าเนี่ยไม่ใช่แค่เจ็บ ไม่ใช่แค่มีท้องแข็งนะคะเพราะว่าระยะของการคลอดบุตรเนี่ยถ้าหากว่าคุณแม่ได้ฟังไลฟ์หรือคลิปที่หมอเคยมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับการคลอดมาแล้วนะคะก็คือว่าในระยะของการคลอดบุตรอะค่ะมันจะมีอยู่สองระยะระยะแรกก็คือระยะเฉื่อยระยะเฉื่อยคือช่วงที่มดลูกเริ่มมีการแข็งตัวสม่ำเสมอนะคะคุณแม่อาจจะเริ่มมีอาการเจ็บร่วมด้วยแต่ปากมดลูกอาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักก็คืออาจจะไม่เปิดนะคะหรืออาจจะเปิดแค่เซนสองเซนเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นระยะเฉื่อยนะคะกับอีกระยะหนึ่งก็คือระยะ active ก็คือตั้งแต่ช่วงสามเซนติเมตรขึ้นไปนะคะเวลาที่มีการเจ็บครรภ์คลอดเนี่ย ช่วงที่เป็นระยะเฉื่อยเนี่ย ถ้าหากว่าเรานะคะเป็นคนที่มีข้อบ่งชี้ว่าจะต้องผ่าตัดคลอดอยู่แล้ว แน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่ตรวจเจอว่าเข้าสู่ระยะคลอดเราไม่ได้รอให้ปากมดลูกเปิดนะคะทันทีที่เราตรวจเจอว่ามีมดลูกแข็งตัวสม่ำเสมอและมีอาการที่บ่งบอกว่ากำลังเข้าสู่ระยะคลอดเนี่ยคุณแม่จะได้รับการผ่าตัดคลอดฉุกเฉินอยู่แล้วเราไม่ได้รอให้คุณแม่เจ็บจนปากมดลูกเปิดเพราะว่าคุณแม่มีข้อบ่งชี้ว่าต้องผ่าถูกไหม เพราะฉะนั้นค่ะในกรณีนี้มันจะแตกต่างกันแตกต่างจากคนที่รอคลอดเองแล้วค่อยไปผ่าทีหลังอันนั้นคือเขาจะเจ็บนานมากเจ็บจนเขามั่นใจแล้วว่าเขาคลอดไม่ได้จนกระทั่งหมอสามารถวินิจฉัยได้ละว่าคลอดไม่ได้ก็คือหัวไม่ลงบ้างปากมดลูกเปิดไม่ยอมเปิดเพิ่มบ้างนะคะหรือคุณแม่อาจจะทนไม่ไหวนะคะซึ่งกรณีนี้ส่วนใหญ่แล้วกว่าที่เราจะได้ผ่าคลอดเนี่ยบางครั้งปากมดลูกมันเปิดประมาณสักสามเซนสี่เซนไปละคือคุณแม่จะเจ็บครรภ์อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงบางคนคือเจ็บท้องมานานมากแล้วจนไม่ไหวแล้วนะคะถึงได้ผ่าเนาะกรณีนั้นน่ะ มันเหมือนกับว่าด้วยกลไกของการเจ็บครรภ์คลอดค่ะมันจะมีภาวะที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นความเครียดที่เกิดขึ้นกับเด็กนะคะในครรภ์ซึ่งภาวะนี้จะเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้เหมือนกับเกิดการสมบูรณ์นะคะเขาเรียกว่า <laughs> คือพูดแบบให้เข้าใจง่ายก็แล้วกันเนาะแต่กลไกจริงๆคือเราอธิบายค่อนข้างยากแล้วกันแต่เอาเข้าใจง่ายๆว่าเวลาที่มันมีอาการเจ็บครรภ์คลอดแบบรุนแบบแบบที่เป็นระยะรอคลอดจริงๆอะค่ะตัวเนี้ยอ่ามันจะมีสัญญาณที่ส่งไปที่เด็กนะคะแล้วก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาการขั้นสุดท้ายของปอดเด็กแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าช่วยลดโอกาสในเรื่องของการเกิดภาวะหายใจเร็วแรกเกิดของทารกนะคะแต่ว่าในขณะที่กรณีคุณแม่ที่คิดว่าต้องผ่าอยู่แล้วแล้วคุณแม่บอกว่าเจ็บก่อนแล้วค่อยผ่าเนี่ยการเจ็บเพียงระยะสั้นๆนะคะแค่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงหรือแค่มีท้องแข็งแบบที่รู้สึกได้โดยที่ปากมดลูกยังไม่เปิดเนี่ยสัญญาณที่เกิดขึ้นตรงนี้มันไม่ได้แรงมากพอที่จะทำให้เด็กมีการเปลี่ยนแปลงของอ่าปอด จนกระทั่งเกิดความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญกับกรณีที่เรานัดมาผ่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าฟังแล้วงงไหมนะคะก็เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันค่ะสรุปก็คือว่าถ้าสมมติว่าเอาเอาสรุปอันแรกก่อนสรุปอันแรกก่อนก็คือว่าทฤษฎีหรือคำพูดที่เขาบอกว่ากรณีที่มีการนัดผ่าตัดคลอดโดยที่ไม่เจ็บครรภ์เด็กมีโอกาสที่จะเกิดภาวะหายใจเร็วแรกเกิดได้มากกว่าเด็กที่เจ็บครรภ์คลอดแล้วผ่าเนี่ยเป็นคำพูดที่ถูกต้องไหมถูกต้องนะคะเพียงแต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันจะถูกต้องต่อเมื่อการเจ็บครรภ์คลอดนั้นต้องเป็นการเจ็บครรภ์คลอดที่มีการรอคลอด จริงๆเท่านั้นไม่ใช่แค่เจ็บแล้วผ่านะคะแต่ถ้าหากว่าเราค่ะเป็นคนที่มีเอ่อเรียกว่ามี plan ว่าจะผ่าอยู่แล้วหมายถึงคิดว่าถ้าเจ็บปุ๊บฉันจะผ่าเลยอยู่แล้วคือไม่ได้คิดว่าจะรอคลอดนะคะหรือมีข้อบ่งชี้ที่จะต้องผ่าอยู่แล้วเนี่ยกรณีแบบนี้จะแตกต่างกันเพราะว่ากรณีแบบนี้ค่ะทันทีที่เราตรวจพบว่ามีอาการเจ็บครรภ์สม่ำเสมอหรือเข้าสู่ระยะคลอดเนี่ยเราจะไม่ได้รอเจ็บจนปากมดลูกเปิดระยะเวลาในการรอคอยจะน้อยนะคะคุณแม่จะได้รับการผ่าตัดคลอดฉุกเฉินค่อนข้างเร็วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะผลลัพธ์ที่เกิดกับเด็กจึงแทบจะไม่ได้แตกต่างกับการที่เรานัดวันผ่า อ่าเพราะฉะนั้นค่ะถามว่าณตอนนี้นะคะจริงๆค่ะถ้าหากว่าคุณแม่นะคะมีข้อบ่งชี้ว่าจำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดคลอดอยู่แล้วนะคะหรือในกรณีที่คุณแม่มี plan ว่าอยากจะคลอดอยู่แล้วแน่นอนว่าการนัดผ่าตัดคลอดเนี่ยย่อมเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะโดยที่ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรเพิ่มเติมกับทารกในครรภ์เลยคือไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงอะไรนั่นเองไม่ว่าเราจะเจ็บหรือไม่เจ็บยังไงเราก็ต้องผ่าเพราะฉะนั้นค่ะการนัดวันผ่าเนี่ยไม่ได้เป็น สิ่งที่ทำให้เด็กนะคะมีปัญหาในเรื่องของการหายใจเร็วเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าภาวะหายใจเร็วตอนแรกเกิดของทารกที่เกิดจากการผ่าตัดคลอดเนี่ยภาวะเนี้ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าเกิดจากการที่เด็กนะคะมีการปรับตัวไม่ทันเท่านั้นเองนะคะไม่ได้เป็นภาวะที่ทำให้เกิดผลเสียในระยะยาวเพราะว่าการหายใจเร็วแรกเกิดของเด็กกลุ่มนี้ค่ะเกิดจากการที่ปอดของเด็กนะคะมีความชื้นเนื่องจากน้ำคร่ำที่อยู่ในปอดเนี่ยมันถูกเรียกว่าถูก ซึมออกไปได้ไม่ไม่หมดในระยะเวลาที่กำหนดนะคะคือโดยปกติพอเด็กคลอดปุ๊บเขามีการร้องใช่ไหมคะเขาจะมีการเรียกว่าเอาอากาศเข้าไปในปอดตัวอากาศที่เด็กหายใจเข้าไปเนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวที่จะไปถ่างขยายตัวถุงลมในปอดแล้วก็จะทำให้ปอดของเด็กที่เดิมมีน้ำคร่ำเนี่ยมีการเรียกว่าแห้งและการปอดเด็กก็จะแห้งถ้าหากว่าเขาสามารถที่จะ มีการปรับตัวได้ดีก็คือปอดมีการขยายตัวได้ดีปอดแห้งดีในระยะเวลาที่เรียกว่าเร็วๆเขาก็จะไม่หอบไม่เหนื่อยก็คือหมายถึงไม่จำเป็นต้องให้ออกซิเจนเขาก็จะไม่มีภาวะหายใจเร็วนะคะแต่ว่าเด็กบางคนเนี่ยการถ่างขยายของถุงหลอดลมเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าปอดชื้นปอดชื้นไม่ใช่ปอดบวมนะปอดชื้นในเด็กแรกเกิดก็คือมันมีน้ำคร่ำบางส่วนที่อาจจะยังกระจายกระจายอยู่ในเนื้อปอดอะค่ะซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนของเด็กนะคะทำได้ไม่เต็มที่เด็กเขาก็เลยมีภาวะหายใจเร็วก็คือหายใจเร็วเขาเรียกว่าหอบเนาะหายใจเร็วตอนแรกเกิดแต่ว่าภาวะหายใจเร็วตอนแรกเกิดตัวเนี้ย มันเป็นแค่ภาวะปอดชื้นชั่วคราวค่ะเขาก็จะสามารถแก้ไขได้ง่ายๆโดยการให้เด็กนะคะดมออกซิเจนเข้าไปนะคะตัวออกซิเจนที่ถูกสูดดมเข้าไปทางลมหายใจก็จะไปช่วยถ่างขยาย หลอดลมต่างๆค่ะให้มันขยายตัวอย่างเต็มที่แล้วก็ช่วยไล่ความชื้นนะคะออกจากปอดของเด็กแล้วก็ทำให้เด็กสามารถกลับมามีปอดปกติได้ภายในระยะเวลาสั้นๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาปรับตัวอยู่ที่ประมาณสี่ถึงหกชั่วโมงไม่ค่อยเกินนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เด็กมีภาวะ แบบนี้แต่พ้นหกชั่วโมงไปแล้วไม่ดีขึ้นอาจจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของการติดเชื้ออะไรบางอย่างที่อยู่ในครรภ์โดยที่เราไม่ได้รู้ก่อนคลอดก็ได้บางทีก็จะเป็นเรื่องของการติดเชื้อบ้างอะไรบ้างพวกนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของหมอเด็กในการประเมินน้องอีกทีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะที่อยากจะบอกก็คือถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนนะคะมีข้อบ่งชี้ในเรื่องของการผ่าตัดคลอดอยู่แล้วการผ่าตัดคลอดที่เหมาะสมนะคะก็คือจะอยู่ที่อายุครรภ์ประมาณสามสิบแปดสัปดาห์อย่างที่บอกไปตอนต้นค่ะว่ามีงานวิจัยนะคะที่เขาดูมาแล้วล่ะว่าที่อายุครรภ์สามสิบแปดสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เกิดภาวะหายใจเร็วตอนแรกเกิดน้อยกว่าอายุครรภ์ที่น้อยกว่าสามสิบแปดสัปดาห์เพราะฉะนั้นเราก็เลยคัดพอยท์ที่สามสิบแปดเนาะ แล้วก็จะนัดตอนสามสิบแปด สามสิบเก้าหรือสี่สิบก็ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการที่ดูความเหมาะสมมากกว่านะคะว่าทีมทีมที่จะดูแลคุณแม่ในช่วงวันผ่าตัดคลอดเนี่ยพร้อมมากน้อยแค่ไหนซึ่งทีมเนี่ยถามว่าประกอบด้วยใครบ้างก็แน่นอนต้องประกอบไปด้วยคุณหมอผ่าตัดนะคะก็คือหมอสูนะคะคนแรกเลยว่าคุณหมอพร้อมไหมนะคะแล้วก็ทีมห้องผ่าตัดเนี่ยพร้อมไหมเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องใช้วิสัญญีแพทย์ใช้ห้องผ่าตัดนะคะแล้วก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับการดูแลทารกด้วยก็คือจะต้องเป็นทีมของหมอเด็กแล้วก็เนอร์เซอรี่ที่ดูแลน้องเนาะเพราะฉะนั้นค่ะการนัดผ่าตัดคลอดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเรียกว่า ไม่ได้มีผลเสียอะไรมากไปกว่าการที่เราเจ็บปุ๊บแล้วผ่านะคะจริงๆข้อเสียจริงๆไม่ได้แตกต่างกันโอกาสเกิดภาวะหายใจเร็วแรกเกิดก็มีพอๆกันคือไม่ได้เยอะมากนะคะแล้วก็ถ้าเกิดขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องซีเรียสหรือกังวลอะไรเท่าไหร่เพราะว่าสามารถที่จะ เด็กเขาสามารถหายได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเด็กที่มีภาวะนี้นะคะหลังจากหายแล้วเขาคือเด็กปกตินะคะไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะปอดบวมหรือการติดเชื้อในปอดเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ได้ทำให้มีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจในอนาคตนะคะมันเป็นแค่การปรับตัวระยะสั้นๆเท่านั้นเองอันนี้อยากจะให้คุณแม่นะคะไม่กังวลมากจนเกินไปเนาะก็หลักๆเลยค่ะถ้าหากว่าเราจะผ่าตัดคลอดอายุครรภ์จะต้องอย่างน้อยสามสิบแปดสัปดาห์ถ้าหากว่าเราอยากจะผ่าคลอดก่อนสามสิบแปดสัปดาห์ต้องคุยกับคุณหมอที่เป็นคนผ่าตัดคลอดให้นะคะลองให้คุณหมอประเมินให้นิดนึงว่ามีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนในการที่เราจะนัดผ่าก่อนสามสิบแปดสัปดาห์เนาะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมออีกทีนะคะถ้าคุณหมอบอกว่าได้หมอก็เชื่อว่าคุณหมอน่าจะประเมินอย่างเต็มที่แล้วว่า การคลอดณวันนั้นๆน่าจะทำได้นะคะ ก็สามารถที่จะเอาตามที่คุณหมอประเมินได้เลยนะคะ แล้วข้อดีข้อที่สองค่ะ ก็คือ ในเรื่องของการเลือกวันนะคะ เพราะว่าแน่นอนนะคะ เราจะต้องผ่าอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเราได้วันนะคะ ที่เราอยากจะคลอด ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของฤกษ์ดีใช่ไหมคะ วันดีวันนู้นวันนี้ที่คุณแม่ไปดูมาว่าเหมาะสมเนี่ย ถ้าหากว่าฤกษ์ที่ได้มาค่ะ เป็นฤกษ์คลอดในอายุครรภ์ที่เกิน สามสิบแปด สัปดาห์ คุณแม่สามารถที่จะเลือกได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องคุยกับคุณหมอเหมือนกันนะคะ ว่าทีมที่ดูแลคุณแม่น่ะพร้อมในการที่จะดูแลเด็กในคุณแม่ในวันนั้นๆที่เราเลือกหรือเปล่า ถ้าหากว่าสอง สองข้อนี้ค่ะ สามารถที่จะเรียกว่าตรงกันพอดี แน่นอนว่าการที่เราจะเลือกผ่าตัดคลอดในวันเรียกเลือกผ่าตัดคลอดในวันที่เราเลือกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นข้อเสียแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่คุณแม่ส่วนใหญ่น่าจะส่วนใหญ่น่าจะเลือกอยู่แล้ว แล้วคุณหมอส่วนใหญ่ก็น่าจะเลือกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าส่วนตัวหมอเองค่ะ ถ้าคุณแม่ท่านไหนมีแพลนว่าจะผ่าอยู่แล้ว หรือคุณแม่ท่านไหนก็ตามที่มีข้อบ่งชี้ในเรื่องของการผ่าตัดคลอดอยู่แล้วนะคะ หมอก็มักจะแจ้งคุณแม่อยู่แล้วค่ะ ว่าอายุครรภ์ที่สามารถคลอดได้คือเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ แล้วก็ให้เลือกมาได้เลย แต่ถ้าเราเลือกวันผ่าคลอดไปแล้ว ปรากฏว่าเจ็บท้องมาก่อน แน่นอนค่ะ เราก็ต้องผ่าก่อนนะคะ ก็ต้องคลอดก่อนวันที่เราเลือก อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ สามารถที่จะผ่าตัดคลอดฉุกเฉินได้ในอายุครรภ์ที่เหมาะสม ก็คือตั้งแต่ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ขึ้นไป ในกรณีที่มีการเจ็บครรภ์คลอดเองตามธรรมชาตินะคะ สามารถผ่าคลอดได้ตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณสัก สามสิบเจ็ด สัปดาห์ขึ้นไป เราถือว่าครบกำหนดค่ะ ความเสี่ยงใดๆต่างๆ ก็ไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าคุณแม่ท่านไหนเลือกวันแล้ว แล้วสุดท้ายเราเจ็บท้อง ก็สามารถที่จะไปโรงพยาบาลก่อนวันนัด เพื่อรับการผ่าตัดคลอดฉุกเฉินได้เลยนะคะ